สวัสดีครับ พบกับฝ่ายเทคนิค beenas ครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสาเหตุที่ทำให้ NAS เนี่ยทำงานผิดปกติครับ คือโดยปกติทั่วไปเวลา NAS เราทำงานมันก็จะทำงานได้ 24 ชั่วโมง เปิดใช้งานอะไรเงี้ยได้ปกติครับ แต่ว่ามันจะมีบางเคสที่ทำให้อยู่ดีก็ NAS เปิดไม่ติด บูตไม่ขึ้น หรืออะไรประมาณนี้ถ้าเรารู้สาเหตุเหล่านี้เราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ สาเหตุมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ โดยที่สาเหตุหลักๆที่มันจะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คือ 1 ครับอะแดปเตอร์ตัวอะแดปเตอร์อาจจะเกิดความเสียหายหรือช็อตภายในนะครับทำให้อะแดปเตอร์พัง ซึ่งอะแดปเตอร์พังเกิดจากอะไรได้บ้าง ก็คือเราอาจจะไปต่อตรงกับตัวของไฟบ้าน ซึ่งไฟบ้านบางครั้งบางคราวเราจะใช้งานไปแล้วเกิดไฟตก ไฟดับบ้าง ไฟกระชากบ่อยครั้งทำให้อะแดปเตอร์เนี่ยเกิดความเสียหาย พอเกิดความเสียหาย มันก็จะไม่สามารถจ่ายไฟให้ได้นั่นเองครับโอเคนะนี่คืออะแดปเตอร์ครับ ส่วนสาเหตุที่ 2 ก็คือแผงวงจรหรือบอร์ดภายในของ NAS เสียหายครับ คือแผงวงจรมันเกิดความเสียหายแล้วเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะบูตได้นะครับ ซึ่งสาเหตุมันเกิดจากอะไรได้บ้าง ก็คือไฟบ้านเหมือนกันครับ คือเราอาจจะต่อจากไฟบ้านโดยตรง ไฟบ้านไฟตกดับกระชากอะไรเงี้ยครับทำให้ตัวของแผงวงจรเนี่ยก็เกิดความเสียหายได้เช่นเดียวกัน ประมาณนี้ อันนี้คือไฟบ้านนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ harddisk ในเครื่องครับ อาจจะเกิด bad sector ได้ ซึ่งสาเหตุตรงนี้เกิดจากที่ว่าเราอะทำ raid ไว้ก็จริงครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปดูตัวของ bad sector จริงๆมันขึ้น normal เนี่ยแหละครับ สถานะปกติแต่ว่า bad sector อาจจะขึ้นเป็นพันเป็นหมื่นได้เลย ดังนั้นควรจะหมั่นเช็คตัวของ bad sector ใน NAS ด้วยนะครับ ถ้ามันขึ้นเยอะมากขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้บูตระบบไม่ขึ้นได้เลย ดังนั้นหากเกิดเคสแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยควรแจ้งกับทางร้านที่ท่านได้ซื้อตัวของ NAS หรือ harddisk อะไรก็ตามที่ท่านซื้อมา ให้ฝ่ายเทคนิคของทางร้านเนี่ยมาเช็คว่าเอ้ย NAS ทำงานปกติหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ วิธีการเช็คอาการเบื้องต้นว่า NAS เราผิดปกติหรืออะไรไหมนะครับ วิธีแรกก็คือเช็คที่หน้าเครื่องครับว่าไฟสถานะมันปกติหรือไม่ โดยที่ไฟสถานะเนี่ยไฟ status ก็ตามครับควรจะเป็นสีเขียวนิ่งนะครับแต่ไฟดิสเป็นไฟสีเขียวเหมือนกันแต่ว่ากระพริบได้ ถ้าไฟดิสกระพริบแสดงว่ามีการทำงานอยู่นั่นเองครับ ทีนี้หากไฟตรงบริเวณใดก็ตามขึ้นสีส้มนะครับถ้าไฟ status สีส้มแสดงว่าตัวระบบมีปัญหา แต่ถ้าเป็นดิสขึ้นสีส้มแสดงว่า harddisk เสียนั่นเองครับหากสมมติไม่ได้อยู่ที่หน้าเครื่องแต่ว่าได้ยินเสียง คือ NAS เวลาเราทำงานปกติมันจะไม่มีเสียงร้องใดๆครับ แต่ถ้าเราได้ยินเสียงร้องของตัว NAS แสดงว่า harddisk หรือตัวของอุปกรณ์ภายในมีปัญหาครับ แนะนำให้แจ้งกับทางบริษัทที่ซื้อได้เลย เพื่อส่งเคลมหรืออะไรก็ว่าไป ส่วนหากสมมุติว่าเราบูตระบบและบูตไม่ขึ้นเนี่ย ให้ใช้วิธีนี้ครับ ลอง shutdown เครื่องก่อนนะ จากนั้นถอด harddisk ทั้งหมดใน NAS ครับออกมาก่อน จากนั้นให้ทำการเปิด NAS ครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ harddisk เลยสักลูกนะครับ เพื่อจะเช็คว่าเครื่องอ่ะเปิดได้ปกติหรือไม่ครับ หากเปิดได้ปกติแสดงว่าไม่ได้เป็นที่ตัวเครื่องแล้ว อาจจะเป็นที่ตัวของ harddisk เกิด bad sector หรืออะไรก็ว่าไป ให้แจ้งกับทางร้านที่ท่านได้สั่งซื้อตัว NAS ประมาณนี้ครับ อันนี้คือสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ตัว NAS อ่ะไม่สามารถทำงานได้ปกติ รวมถึงวิธีการเช็คอาการเบื้องต้นด้วยว่า NAS ทำงานผิดปกติหรืออะไรประมาณนี้ได้ยังไง วิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง BeeNAS Official ครับ รวมถึงแฟนเพจ Facebook ครับ bnas.net ครับ หากสนใจ solution ในการติดตั้งงาน NAS กล้องวงจรปิดหรือว่า network ต่างๆ สามารถทักไลน์มาสอบถามได้ที่ @bnas ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ